ความแข็งแกร่งของแบรนด์รถญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในระดับโลกส่วนใหญ่เกิดจากการสนับสนุนอย่างดีของรัฐบาลในประเทศนั้นๆ และการก่อร่างสร้างฐานอันแข็งแกร่งก็มาจากในประเทศก่อนแล้วก็ลามไปสู่ในระดับโลก และหนึ่งในปัจจัยสำคัญความสำเร็จของค่ายรถญี่ปุ่นและเกาหลีใต้นั่นก็คือ การจับกลุ่มอันแน่นแฟ้นมากๆเพื่อช่วยเป็นหมู่ทะลวงฟันรถคู่แข่งสัญชาติอื่นได้ ถ้าหันมามองแบรนด์รถจีนทุกวันนี้ก็ถือว่าลุยในตลาดโลกแบบเอกเทศ ที่ถึงแม้ว่ารถมาจากประเทศจีนด้วยกันก็รุกหลายยี่ห้อ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างรุกตลาดด้วยแต่ละคนเอง และการรุกในตลาดต่างประเทศนั้นก็ใช่ว่าทุกค่ายจะสำเร็จ เพราะว่าบางคนก็มีปัจจัยพื้นฐานที่ต่างกัน ถ้าไม่จับกลุ่มรวมกันแล้วก็คงยากมากที่จะสำเร็จเหมือนค่ายรถญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ สำหรับสถานการณ์แบรนด์รถจีนในปัจจุบันนั้น ค่ายรถจีนสามารถรุกตลาดอาเซียน โอเชียเนีย ละตินอเมริกาได้บางที่ และรวมถึงตลาดยุโรปได้สำเร็จ และกำลังรอเวลาเพาะพันธุ์ขยายผลความสำเร็จจนสามารถกินส่วนแบ่งทางการตลาดในระดับโลกได้ ยกเว้นในตลาดหนึ่งที่จีนบุกยากมากเลยก็คือตลาดสหรัฐอเมริกา ถ้ารถจีนต้องการมียอดขายและศักดิ์ศรีระดับโลกจริง รถจีนจำเป็นต้องบุกอเมริกาเหนือให้ได้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเจอปราการด่านอะไรบ้างนะสิ เมื่อค่ายรถจีนรู้ตัวดีว่าการลุยตลาดโลกด้วยวิธีต่างคนต่างลุยเองมันไม่น่าสร้างความแข็งแกร่งอย่างยั่งยืนนัก ค่ายรถจีนจะทำยังไงดี เพราะอย่าลืมว่าค่ายรถจีนมาดุ่มๆเดี่ยวๆนี่บอกเลยรอดยาก เพราะค่ายอื่นนั้นก็ต้องการรุมกินโต๊ะรถจีนอย่างแน่นอน ต่อให้มาจากแบรนด์ดังแค่ไหนจากจีนก็มีโอกาสพับเสือได้ถ้าเจอเกมการตลาดหนักหน่วงเช่นนั้น ดังนั้นจึงมีค่ายรถจีนหนึ่งตั้งโต๊ะโผสำคัญในการลุยตลาดโลก byd ในฐานะเป็นผู้ผลิต EV ที่ยิ่งใหญ่จนสามารถสู้กับเทสลาเพียงเจ้าเดียวของโลกได้ ก็เตรียมระดมพลให้ผู้ผลิตค่ายรถจีนทุกราย ตั้งกลุ่มพันธมิตรใหม่เพื่อตะลุยในตลาดโลก โดย byd จะเป็นผู้นำพันธมิตรนำพาแบรนด์จีนรถอื่นมาฟาดฟันผู้ผลิตเจ้าอื่นทั่วโลก โดยจุดมุ่งหมายของกลุ่มพันธมิตรนี้คือ การเข้ามาล้มล้างประวัติศาสตร์ยานยนต์ยุคเก่า หรือเข้ามาทำลายผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ดั้งเดิม แล้วนำพาให้ประเทศจีนนั้นเป็นมหาอำนาจของยานยนต์โลก การตั้งกลุ่มเป้าหมายพันธมิตรดังกล่าว มีเป้าหมายดุดันและสุดโต่งมาก คุณหวังชวนฟู่ผู้ก่อตั้งและ CEO แบรนด์ byd กล่าวว่าเวลานี้แหละเหมาะสมแล้วที่ค่ายรถจีนจะสร้างชื่อเสียงให้กับโลก และแน่นอนว่าประชากรชาวจีน 1,400 ล้านคน ต่างต้องการให้แบรนด์รถจีนขึ้นอันดับต้นของโลกด้วยเช่นกัน ในเบื้องต้นนี้กลุ่มพันธมิตรรถจีน ต้องการหยุดสงครามการหั่นราคารถยนต์ในประเทศจีนอย่างบ้าคลั่งเสียก่อน และช่วยสนับสนุนให้รถจีนจับมือบรรลุเป้าหมายของตนเองไปด้วยกัน ไม่ว่าเป้าจะเล็กหรือใหญ่ก็พร้อมดันไปด้วยกัน แต่ขณะเดียวกันนโยบายความร่วมมืออันเป็นปึกแผ่น อาจจะยิ่งชนวนให้ค่ายยุโรปและอเมริกัน เตรียมตั้งป้อมอย่างรุนแรงด้วยเช่นกัน ค่ายรถจีนที่ตื่นเต้นกับแนวคิดดังกล่าวก็มี NIO และ Li Auto ซึ่งเป็นค่ายพรีเมียมจากจีนที่ประสบความสำเร็จสูงมากในจีน และในเบื้องต้นจะมีรถจีน 12 ยี่ห้อร่วมมือกันลุยตลาดโลก คุณหวังหยวนลี่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Great Wall Motor ประเทศจีนกล่าวว่า ผู้ผลิตรถจีนจำเป็นต้องเรียนรู้การแข่งขันในตอนนี้ คงต้องเก็บความแค้นส่วนตัวไว้ในใจก่อน แล้วร่วมกันสู้ในตลาดโลกกันดีกว่า ที่เขาบอกเช่นนี้ก็คือ Great Wall กับ byd มีข้อพิพาทเกี่ยวกับรถยนต์ไฮบริด แต่ขณะเดียวกันการตั้งป้อมสู้ของกลุ่มรถจีน 12 บริษัทเองอาจจะเป็นภัยไม่น้อยเลย เพราะว่าการรีบออกสตาร์ทกองกำลังที่เร็วขนาดนี้ อาจทำให้ประเทศอื่นต้องออกกฎกีดกันทางการค้าเช่นยุโรป ที่น่าจะต้องมีการเพิ่มกฎบางอย่างเพื่อสกัดกั้นรถจีนให้ได้ เอาเป็นว่าไม่รู้สินะ กลุ่มพันธมิตรนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปบอกไว้เลยว่าค่ายเก่าแก่ทั่วโลกมีผลกระทบแน่ครับ